เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งกันนะครับ เชื่อไหมว่าคันนี้แต่งเยอะด้วยนะครับสำหรับชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวกุ้งพาไปดู แต่ว่าเดี๋ยววันนี้กุ้งต้องดูบอกก่อนว่าคันนี้เป็นเอเวอเรสต์นะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวเทนนะราคาณปัจจุบันบอกก่อนนะครับว่าราคาอยู่ที่ 1,354,000 บาทนะครับสำหรับตัวเทนตัวนี้สีดำไม่เพิ่มสีนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวมุกหรือว่าสีส้ม Sedona Orange อันนี้เพิ่ม 10,000 บาท 12,000 บาทนะครับสำหรับตัวสีพิเศษนะครับของตัวเอเวอเรสต์นะครับนี่เลยของแต่งมีอะไรบ้างด้านหน้าครับผมเห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้าเดิมที่เป็นโลโก้วงรีสีน้ำเงินของ Ford นะครับเปลี่ยนออกเลยนะครับแล้วก็ใส่ตัวกระจังหน้าตัวที่เป็นDNA ของ Raptor คำว่า FORD เข้าไปเนี่ยครับแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าคำว่า FORD เนี่ยเลือกสีได้นะครับตัวนี้เป็นสีล้วนนะก็คือเป็นดำล้วนแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แบบ two-tone ก็สามารถระบุออกมาได้นะครับว่าอยากได้เป็น two-tone ตัวเนี้ยตัวเทนเนี่ยมีอะไรที่เป็นพิเศษมากนะครับเดี๋ยวกุ้งอธิบายไปด้วยเลยนะครับ ตัวเทนของ Ford นะครับตัวนี้ ไฟนะครับตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ LED จากโรงงานนะครับแล้วก็มีไฟ daytime running light ไหมครับสวยใช่ไหมฮะไฟ daytime เวลาเราวิ่งตอนกลางวันเนี่ยไฟ daytime เนี่ยทำหน้าที่ ให้คนที่ขับรถอยู่ข้างหน้าเราครับสามารถสังเกตได้ว่าเนี่ยมีรถตามมาข้างหลังนะเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราขับรถในที่ที่อาจจะเป็นพวกทัศนวิสัยไม่ดีหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าการมองเห็นค่อนข้างจำกัดตัวเนี้ยมันก็จะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยเวลาเราใช้รถใช้ถนนร่วมกับเพื่อนร่วมทางนั่นเองสำหรับตัวไฟหน้าแบบตัว LED ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ไฟตัดหมอกหน้ามีให้เหมือนกันอ้าวแล้วมีแล้วพิเศษยังไงจริงๆไฟตัดหมอกของ Ford ตัว Next Gen อ่ะจะพิเศษกว่าหลายๆค่ายหรือว่าหลายๆก็โมเดลก่อนหน้านี้ก็คือเวลาเราเลี้ยวเขาเรียกว่าเลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟตัดหมอกตัวนี้มันก็จะติดด้วยนะมันจะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มมุมมองหรือว่าเพิ่มความสว่างในเรื่องของเวลาเรามองด้านข้างหรือว่ามุมที่เราจะเลี้ยวไปครับมันทำให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยเวลาเราเลี้ยวนั่นเองเดี๋ยวก็ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับเนี่ยตัวชุดกันชนหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นของตัวเดิมๆจากโรงงานเลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวเดิมๆของ Ford เนี่ยก็สวยอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ในส่วนของตัวแต่งอะไรเพิ่มนอกจากตัวกระจังหน้าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปมองข้างล่างกันถ้าก้มมองจริงๆเรามองเนาะเนี่ยฮะเห็นด้านล่างไหมฮะ สีแดงๆยาวๆอันนี้เราเรียกว่าตัวกันแข็งหรือว่าตัวป้องกันในส่วนของตัวชุดเกียร์แล้วก็เครื่องยนต์นั่นเองนะครับเวลาเราไปใช้ในเรื่องของออฟโรดหรืออะไรต่างๆเนี้ยเวลาเราไปขับอาจจะเป็นพื้นที่ที่มีหินหรือว่ามีในเรื่องของตัวร่องหินหรือว่า เขาเรียกว่าดินค่อนข้างสูงอ่ะตัวนี้จะช่วยปกป้องในเรื่องของตัวเครื่องยนต์และก็ตัวเกียร์ได้ครับตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมไปนะครับผมแข้งที่เราติดไปนะครับนอกจากปกป้องในส่วนเครื่องยนต์เกียร์ยังปกป้องในส่วนตัวมอเตอร์ของตัว พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับนี่เลยพิเศษเลยสำหรับตัวกันแข้งที่ติดตั้งเพิ่มไปเดี๋ยวชุดที่มันว้าวเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันว้าวแน่นอนอยู่ด้านหลังของตัวเทนนะครับมีอะไรนี่เดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าวไหม <laughs> ไม่ว้าวใช่ไหมฮะนี่เดี๋ยวผมจะกดให้มันว้าวครับผม นี่ฮะเป็นไง ไฟท้าย LED แบบ Signature ครับตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมไปให้นะครับสำหรับตัว Trend นะครับ มีไฟ LED มีขีดขีดมีคำว่า Everest เรืองแสงด้วยเหมือนตัวท็อปเลยสวยงามเลยใช่ไหมครับตัวนี้นี่ครับเนี่ยว้าวเลยสำหรับตัวนี้นะฮะสวยงามเป็นไฟ LED แบบรมดำนะครับตัวนี้พิเศษแล้วก็ดูหรูหราขึ้นเนี่ยเวลาเรามองจากด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยว้าวกว่าตัว เขาเรียกว่าว้าวกว่าตัวท็อปอีกนะตัวที่เป็น Wildtrak อะ Everest Wildtrak อะเพราะว่า Everest Wildtrak เนี่ยคำว่า Everest ตรงเนี้ยมันไม่เรืองแสง มันไม่เรืองแสงมันเป็นตัวอังกฤษตัวภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่เรืองแสงตัวเนี้ยถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ถอยนะมันจะเป็นตัวไฟสีขาวนะครับแต่ถ้าเกิดเราปกติเนี่ยมันจะเป็นไฟสีแดงแบบนี้แล้วก็ตัวนี้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นไฟขีดเห็นไหมครับ LED ขีดสีแดงเลยสวยงามว้าวแน่นอนแล้วก็อีกว้าวนึงนะครับนี่เห็นไหมครับพอเราไม่ได้เปิดหรืออะไรต่างๆก็จะเป็น LED รมดำว้าวอีกอย่างนึงคือ ตัว Trend มี kick sensor นะครับมี kick sensor ยังไงนี่ครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดู kick sensor ครับก็เตะ ว้าวไหมฮะนี่มี kick sensor ด้วยสำหรับตัว Trend นะครับก็เวลาเราถือของมาแบบพลุงพลังอะไรต่างๆเนี่ยครับมาแบบลกเลยอะเต็ม2มือเลยอะเราก็สามารถเตะแล้วเปิดได้เลยหรือว่าเราจะเตะอีกทีนึงแบบเนี้ยก็ ปิดได้เลยเห็นไหมฮะตัว Trend ตัวนี้ราคาแค่ 1,354,000 บาทเป็นราคาที่เราจับต้องได้อยู่แล้วครับสำหรับตัวรถ7ที่นั่งนะครับออปชั่นตัวนี้มีให้ครบครันเลยก็คือสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นั่นเองสำหรับตัวออปชั่นที่กุ้งบอกไป แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยมีการติดตั้งตัวนี้ไปด้วยนะครับนี่ฮะโช้คอัพปกติเนี่ยมันเป็นโช้คธรรมดาไม่ใช่โช้คไฟฟ้าตัวนี้ก็เปลี่ยนจากโช้คธรรมดาเป็นโช้คไฟฟ้าให้ด้วยเนี่ยครับ ใช้งานแบบสะดวกสบายเลยสำหรับตัวนี้นะครับ Everest 10 นะครับเราจะล็อกหรือว่าจะปิดจากตัวนี้เราก็กด2ทีได้เหมือนกันนะครับ มันก็ปิดลง ง่ายๆครับผมหรือเราจะกดจากตัวฝาท้ายก็ได้นะเพราะว่าฝาท้ายเนี่ยเดี๋ยวกุ้งให้ดูนิดนึงฝาท้ายเนี่ย ฝาท้ายเนี่ยมันมีตัวที่เขาเรียกว่าเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมฮะ ก็คือเราสามารถกดจากตรงนี้ก็ได้ นี่เห็นไหมครับ หรือว่าจะกดจากตัวที่ประตูก็ได้นะครับเหมือนกับตัว ท็อปที่ Ford ทำมาให้เลยสำหรับตัวฝาท้ายแบบ kick sensor เดี๋ยวไปดูกันว่าเนี่ยอีกที่นึงอยู่ตรงไหนเพราะว่าฝาท้ายเนี่ยเราเปิดได้4ที่นะเมื่อกี้3ที่แล้วอีกที่นึงเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ อีกที่นึงอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ครับยังไงอะกุ้งเนี่ยครับกดเลย3ที1 2 3เห็นไหมฝาท้ายก็เปิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในรถแล้วเราต้องการให้คนที่ลงมาข้างหลังเนี่ยมาหยิบของด้านหลังเราแค่กดตรงปุ่มปลดล็อก3ทีนะครับแค่นั้นเองขยับมาอยู่ด้านในกันนะครับออปชั่นเด็ดที่กุ้งบอกก็คือตัวเนี้ยถึงจะเป็นตัว ราคา 1,354,000 บาทก็จริงนะครับแต่รถเนี่ยมีระบบขับเคลื่อนให้เลือกถึง4โหมดนะครับมีโหมดอะไรบ้างเดี๋ยวกุ้งกดให้ดูนี่กดจากตรงนี้นะครับก็จะเราสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้4โหมดเลยนะกด1ทีครับ โหมดการขับขี่ก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ normal คือโหมดการขับขี่แบบปกติ เวลาเรากดอีกทีนึงนะครับก็จะเลื่อนมาที่ โหมดประหยัดฮะตามชื่อเลยนะครับ มันก็จะมีโหมดธรรมดา โหมดประหยัดเนี่ย eco อันนี้คือโหมดประหยัดเลยเนาะประหยัดก็ตามชื่อเลยครับ ไม่ได้เน้นออปชันอะไรมาก เน้นประหยัดอย่างเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไว้กับเราเวลาเราวิ่งออกต่างจังหวัดหรืออะไรต้องการแบบ ไม่ต้องการกำลังเครื่องยนต์มาก ต้องการประหยัดน้ำมันเราก็เลือกโหมด eco เห็นไหมครับหน้าจอ แล้วก็สีของตัวเขาเรียกว่าหน้าปัดดิจิตอลก็เปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ ตามโหมดการขับขี่ที่เราเลือกเลย แต่ถ้าเกิดเรามีลากเรือหรือว่ามีลากพ่วงเปลี่ยนได้ด้วยนะ ก็คือกดอีกทีนึงที่โหมดการขับขี่เหมือนเดิมเลยนะครับ เรากดไปอีกทีนึง เห็นไหมฮะมันจะมาในโหมดของตัวลากพ่วง สีหน้าปัดเห็นไหมครับ เปลี่ยนหมดเลยทั้งสีหน้าปัดดิจิตอลแล้วก็สีของจอเปลี่ยนไปด้วย ตัวนี้เวลาเราเปลี่ยนโหมดมาที่ตัว ลากจูงเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เขาเรียกว่า ESP เนี่ยจะตื่นตัวเป็นพิเศษเลย เรื่องของป้องกันในเรื่องของท้ายส่ายหรืออะไรต่างๆครับตัวนี้จะช่วยควบคุมในเรื่องของการลากจูงได้ดีขึ้น แล้วก็อันนี้โหมดพระเอกเลย กุ้งคิดว่าได้ใช้แน่นอนก็คือโหมด Slippery เดี๋ยวกดให้ดู เหมือนเดิมครับกดที่เดียวกัน กดซ้ำอีกทีนึงเห็นไหมครับ Slippery คืออะไร Slippery ก็คือฝนตกถนนลื่นนั่นเองเหมือนกับโหมดขับ 4 เห็นไหมฮะขับ 2 ก็จริง แต่มีโหมดการขับขี่แบบ Slippery น้องแบบเขาเรียกว่าน้องๆขับ 4 เลยฮะออปชันตัวนี้หรูเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นออปชันที่ให้มากับตัว Everest ทุกตัวที่เป็นตัวขับ 2 นะครับ มี 4 โหมด แต่ถ้าเกิดเราเลือกขับ 4 จะเป็น 6 โหมดนะ แล้วก็พิเศษนิดนึงคือตัวนี้ Everest 10 1,354,000 บาทก็จริง แต่ให้นี่ครับเห็นไหม เบรกมือไฟฟ้าครับผม หรูหราแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยจะมาพร้อมกับระบบเบรกแบบออโต้โฮด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเวลาเราขับรถไปเหยียบเบรกค้างไว้ประมาณ 3 วิติดไฟแดงเนี่ยครับ เบรกเนี่ยจะล็อกให้เลย เราก็สามารถยกเท้าออกจากเบรกได้เลย แต่ถ้าเกิดไฟเขียวเราก็เติมคันเร่งรถก็ออกตัวให้เลย สะดวกสบาย เหมาะกับการใช้งานในเมืองด้วย หรือว่าการใช้งานในเรื่องของระยะทางไกลๆด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งที่คุ้มค่าเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการ Everest แล้วอยากได้ชุดแต่งประมาณนี้อยากได้ออปชันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกุ้งขึ้นเบอร์ไว้ หรือว่าทิ้งคำถามไว้ในใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวกุ้งมาตอบคำถามทุกคำถามเลยสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ